สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านเข้าสู่รายการปูพระเครื่องครับเปิดฉากมาวันนี้นะครับบันทึกไว้วันอาทิตย์ ที่ 10 กันยายนปีพุทธศักราช 2565 นะครับอันนี้เป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของทีมงานเรือโยงเรือลากจูงเรือโป๊ะสินค้าที่เป็นเรือที่ชื่อว่าแสงเทียนลากจูงนะท่านผู้ชมเรือชุดนี้ทั้งหมดเป็นของแสงเทียนลากจูงครับเคยฝากผลงานไปแล้ว1ครั้งนะท่านผู้ชมครับ วันนี้ไปไวเลยท่านผู้ชมเข้ามาให้เห็นกันแล้วนะครับเบื้องหน้าท่านผู้ชมเห็นอยู่นับได้ตรงนี้1 2 3 4ลำเป็นโยงหน้าแสงเทียนลากจูงนะท่านผู้ชมนะเรือของเขาพละกำลังมากมายมหาศาลจริงๆนะครับแล้วก็สีสันของเรือนี่เด่นมากวันนี้โยงหน้าทั้งหมดเป็นของแสงเทียนโต่งท้ายเป็นของแสงเทียนกระเตงข้างเป็นของพรปิยะกับมานพ95นะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูตอนที่เขาฝากตรงวังน้ำวนตรงนี้นะท่านผู้ชมครับว่าเป็นเช่นไรแล้วเดี๋ยวช่วงท้ายมาคุยกับผมเหมือนเดิมนะเดี๋ยววันนี้ไปรับชมกันครับเข้ามาแล้วเต็มแล้วด้วย จะเริ่มทำการแปรขบวนกันตรงนี้นะท่านผู้ชมครับสังเกตเรือควบที่อยู่ขวามือสุดนะท่านผู้ชมเมื่อครั้งที่แล้วเขามาครั้งหนึ่งโดนเต็มๆตรงนี้กับวังน้ำวนนะแต่ไม่เป็นไรเลยท่านผู้ชมด้วยอานุภาพของเรือแสงเทียนที่ผมบอกนะคือลำมันใหญ่โตโมโหลานเลยท่านผู้ชมครับดูครับที่ขวามือนะท่านผู้ชมจะมีเรือควบทางฝั่งขวากับเรือควบที่อยู่ทางซ้ายสองฝั่งนี้ใช้เรี่ยวแรงพละกำลังทั้งคู่นะแต่ว่าโดนเต็มๆแบบนี้ไม่เป็นไรครับ โอ้โหท่านผู้ชมหนักเลยนะนะแล้วขึ้นอัดขึ้นมาได้เลยนะท่านผู้ชมเนื่องจากเรือเขาใหญ่จริงๆแสงเทียนนะทุกลำนะที่ผมเห็นนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมต้องการจะรับชมอีกครั้งหนึ่งไปติดตามมาให้จนได้แล้วครับแสงเทียนลากจูงครับชุดนี้มากันกี่โป๊ะเดี๋ยวท่านผู้ชมนับดูนะทีมงานอลังการชุดนี้ว่ามากี่โป๊ะครับ และเดี๋ยวตอนท้ายมาคุยกันหน่อยนะตอนนี้เสียงมันเริ่มดังแล้วท่านผู้ชม นกนึกกระจายกันเลยท่านผู้ชมครับขึ้นทีเดียวนะท่านผู้ชมขึ้นทีเดียวขึ้นครั้งเดียวแล้วเป็นแบบนี้เลยนี่คือทีมงานของแสงเทียนลากจูงครับท่านผู้ชมครับ สง่างามจริงๆนะวันนี้ขึ้นกันแบบพร้อมกันเลยนะท่านผู้ชมแล้วเรือลำเท่าๆกันนะครับปริมาณ แรงม้าของเครื่องยนต์ปริมาณของ กระบอกสูบและก็ปริมาณของเรือที่มาขนาดเท่าๆกันและขึ้นพร้อมกันทีเดียวท่านผู้ชมครับเอาอย่างนี้วันนี้เรามาพูดกันแบบตรงนี้หน่อยนะท่านผู้ชมนะวันนี้ที่มากัน4โป๊ะนะท่านผู้ชมครับตอนแรกท่านผู้ชมบอกว่าเขาให้3โป๊ะใช่ไหมแต่เนื่องจากกระแสน้ำครับระดับน้ำกระแสน้ำนะวันต่อวันอย่างที่ผมบอกนะครับเขาก็มีการปรึกษาหารือกันชุดนี้จึงได้เป็นชุดที่นำขึ้นมาพร้อมกัน4ลำของเรือโป๊ะนะท่านผู้ชมประกอบเป็น1พวงวันนี้ครับ วันนี้มีง่ายๆแบบนี้ครับโยงหน้ามี4ลำนะท่านผู้ชมแต่กระเตงข้างต้องมี2ลำนะครับแล้วก็มีตรงท้าย1ลำทำไมถึงมีกระเตงข้างถึง2ลำท่านผู้ชมครับถ้ามันมากันเกิน4ลำของเรือโป๊ะหรือว่าเป็น3ลำของเรือโป๊ะขึ้นไปเนี่ยจะต้องใช้เรือกระเตงข้าง2อันนะครับ2ลำลำหนึ่งจะอยู่ตรงระหว่างโป๊ะแรกกับโป๊ะที่2แล้วก็อีกลำหนึ่งจะอยู่ระหว่างโป๊ะที่2กับโป๊ะที่3อันนี้มันเป็นข้อกำหนดของกรมเจ้าท่าเขานะครับก็ต้องให้แบบนี้แล้วมีเรือส่งท้าย ที่เห็นวันนี้ครับท่านผู้ชมครับความน้ำท่วมแบบนี้เป็นทีมงานของแสงเทียนลากจูงเหมือนกันนะ ทั้งหมดวันนี้ครับโยงหน้าตรงท้ายเป็นแสงเทียนนะทีมงานคุณภาพจริงๆครับท่านผู้ชมครับแล้วก็มอบหน้าที่กระเตงข้างทั้งสองนะให้เป็นของสมานพ95กับพรปิยะครับ ที่ใช้เรือ กระเตงข้างถึง2ลำนะท่านผู้ชมเวลาเข้ามาตรงแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมันแรงนะมันไหลตัดกันเข้ามาถ้าน้ำสองฝั่งจากแม่น้ำเจ้าพระยากับแม่น้ำป่าสักมันแรงเท่ากันมันไหลแรงเหมือนกันการเข้าโค้งเขาจะเข้าง่ายเขาจะตีเข้าไปง่ายครับท่านผู้ชมแต่ถ้ามันแรงฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งไม่แรงอันนี้เข้ายากนะท่านผู้ชมเพราะมันจะพัดพากันไปนะครับนี่ปล่อยออกมาแล้ว1ลำนะท่านผู้ชมอันนี้เป็นของทีมงานของ สมานพ95นะท่านผู้ชม ตรงท้ายวันนี้หนักๆเลยนะท่านผู้ชมมาดูครับเมื่อกี้นี้เป็นลังคานี้มันดันแล้วท่านผู้ชมใช้หัวของเรือดันขึ้นไปเลยนะเรือส่งท้ายนะครับอันนี้เป็นพี่กระเตงข้างของพี่สมานพ95และนี่อีก1ลำที่เป็นกระเตงข้างเป็นของพรปิยะ ท่านผู้ชมครับเรือกระเตงข้างเนี่ยมันรับแรงกระแทกรับแรงน้ำจากที่ฝั่งเจ้าพระยาเข้ามานะท่านผู้ชมแล้วเขาก็ออกตัวออกแรงทั้งสองลำดันขึ้นไปให้เต็มที่เพื่อจะดันเรือโป๊ะให้สูงที่สุดหัวเรือโป๊ะให้มันขึ้นมากที่สุดนะแล้วให้เรือโยงอีก4ลำที่อยู่ข้างหน้าช่วยกันดึงออกไปแต่เรือที่อยู่ทางขวาสุดมันคือเรือกระตุกเอาไว้กระตุกลังให้หัวเรือโป๊ะมันเข้ามาไม่งั้นมันจะบานออกทางฝั่งซ้ายนะท่านผู้ชมครับอย่างที่ผมเอาให้ชมเมื่อวันก่อนนะที่เป็น เรือกระตุกทำหน้าที่ช่วยทีอะไรอย่างนี้นะท่านผู้ชมนะเอาละเดี๋ยวท่านผู้ชมมาพูดคุยกันท้ายคลิปแบบเนี้ย วันนี้วันอาทิตย์ด้วยนะท่านผู้ชมครับผมปล่อยคลิปนี้ออกมาให้ท่านผู้ชมได้ชมก่อนเพราะเดี๋ยวผมกำลังจะขึ้นไปดูนะวันนี้จะไปถ่ายทำได้สักกี่ลำนะ มีแพลนมานะทั้งหมดที่มาวันนี้13พวงนะท่านผู้ชม12หรือ13พวงนะครับแต่ไม่รู้ว่าเดี๋ยวผมจะเก็บรายละเอียดไหมท่านผู้ชมได้รับชมกันได้มากเท่าไหร่นะแต่จะพยายามนะครับแล้วก็หาจุดหามุมอย่างหนึ่งท่านผู้ชม ที่บอกไว้นะครับ วังน้ำวนอีกที่หนึ่งนะท่านผู้ชมนะ วังนางคำนะเดี๋ยว ผมจะขึ้นไปวันนี้นะ แล้วจะเอามาให้พวกท่านได้รับชมกันนะครับว่าโค้งตรงนั้นหนักเอาเรื่องเหมือนอย่างตรงนี้หรือเปล่านะเพราะพวกพี่ๆนักเดินเรือเขาก็อยากเห็นกันนะว่าจุดนั้นเป็นเช่นไรบ้างอะไรอย่างนี้นะครับเอามาให้ดูกันท่านผู้ชมมีท่านผู้ชมแซวๆมาด้วยในข้อความนะบอกว่าผมไม่รู้จักนะหูฟังซาเบลผมมันเป็น iPod iPad อะไรแล้วนะมันสมัยใหม่แล้วนะ <laughs> ผมอ่านคอมเมนต์แล้วผมก็ดีนะเอาละครับท่านผู้ชมครับยังไงวันนี้เอาเท่านี้ก่อนตอนเช้านะรับชมกันไปก่อนนะครับมีอะไรคอมเมนต์พูดคุยเดี๋ยวผมมาตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมค่อยๆอ่านแล้วค่อยทยอยตอบไปนะครับวันนี้ครับช่วงท้ายแล้วท่านผู้ชมครับวันนี้ปูพระเครื่องขอกราบอาราธนานะครับอำนาจบุญบารมีคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์อำนาจบุญบารมีคุณหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิง คุ้มครองปกปักรักษาพวกพี่ๆนักเดินเรือทุกท่านทำทุกภารกิจปลอดภัยเดินทางขึ้นลงโดยสวัสดิภาพและเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาพบกับผมใหม่ครับวันนี้กราบสวัสดีครับ